ขณะที่ภาคเอกชนกังวลเศรษฐกิจนะคะ ขอล็อกสเปคนายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนดีมีวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจและต้องกล้าตัดสินใจค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน นอกจากจะมีการพูดคุยประเด็นทิศทางเศรษฐกิจไทย ยังมีการแสดงความคิดเห็นถึงคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการ โดยภาคเอกชนกังวลการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ท่ามกลางปัจจัยลบรอบด้าน ซึ่งประเทศไทยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ท้าทาย จึงจำเป็นต้องมีนายกรัฐมนตรีที่มีความเป็นผู้นำสูง มีวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจ และต้องกล้าตัดสินใจ สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและประชาชน ซึ่งเป็นกุญแจหลักที่จะทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้
ความ ไม่แน่นอนทางการเมืองนะครับซึ่งตรงนั้นอาจจะมีผลกระทบกับ การเบิกจ่ายงบประมาณรวมถึงการขาดความเชื่อมั่นในการตัดสินใจลงทุนของภาคเอกชนในระยะข้างหน้ารวมถึงการตัดสินใจจับจ่ายใช้สอยของภาค ครัวเรือนด้วย นะครับและในขณะเดียวกันความเสี่ยงที่ประเทศจะโดนดาวเกรด ก็อยู่ในความเสี่ยงในโซนที่สูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ภาคเอกชนเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ชอบให้มัน ทำเร็วๆจบเร็วๆตั้งเร็วๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าสัมภาษณ์ไปก่อนหน้านั้นก็คือหน้าตาเป็นยังไงเราก็คิดว่าอยากได้ นะครับ คนที่มีความรู้คนเก่ง และคนดีแล้วก็ กล้าตัดสินใจนะฮะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ส่วนภาคเกษตรค่ะ นายปราโมทเจริญศิลป์ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยไม่สนใจขั้วการเมืองและตัวบุคคลนะคะ
เรื่อง เมล็ดพันธุ์ข้าวตอนนี้ เรายังไม่ได้ใช้
ขอใครก็ได้ค่ะที่แก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำได้สำเร็จ
ข้าวสิบชนิดที่ กรมการข้าวได้แถลงข่าวออกมาไว้แต่เรายังไม่ได้
และในระหว่างที่อุณหภูมิการเมืองกำลังร้อนแรง ปรากฏว่าราคาทองคำในประเทศ ร้อนแรงไม่แพ้กันนะคะ ตลอดทั้งวันราคาเปลี่ยนแปลงไป แปด ครั้ง รวมปรับขึ้น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โดยปิดตลาดราคาทองคำแท่ง ขายออกนะคะอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท แล้วก็ทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ